Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil และคุณสัตย์สินิพามากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Deck Profile กลับมากันอีกแล้วเนาะก็ คลิปนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายเราไม่รู้แหละเราทำอะไรคลิปก่อนแต่ว่าเราวันตอนที่อัดอยู่เนี่ยมันเป็นอันสุดท้ายที่แอตโตอัดนะครับสำหรับการจัด deck ในการเปิดแค่ BT064 กล่องแล้วก็บิวเป็น deck เลยนะครับคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อสำหรับน้องๆมือใหม่ หรือเพิ่งกลับมาเล่นหรือหาของไม่ได้อะไรก็ตามนะครับที่น้องๆลำบากกันนะหรือยังแบบพี่ผมไม่มีของเลยอย่างเงี้ยนะครับมาจัดเป็น deck ให้น้องๆจะได้เอาไปเล่นได้แต่ถ้ามีของเสริมหรืออะไรค่อยไปเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับวันนี้จะเป็นการจัด Dark Irregulars ครับก่อนไปดูคลิปกันนะครับอย่างที่บอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกการจัด deck ผมถนัดเป็นการนำเสนอนะครับกับตัวชุดของมันที่ออกมาแล้วแบบของไม่ครบอย่างเงี้ยแต่ว่าพอจัดเล่นได้อยู่นะมี PG นะมีอะไรนะแต่อาจจะไม่ใช่ดอ PG อะไรอย่างงี้ให้น้องๆได้ดูกันโอเคเริ่มกันเลยครับตัวเริ่มนะครับก็เป็นตัวใหม่เนาะแล้วก็จะมี trigger มาให้รู้สึกอันนี้เป็น trigger ใหม่มั้งในชุดมันนะครับแล้วก็จะมีเป็นคิ8นะครับดอ4ฮิว4นะซึ่งคิดอกับฮิวอันนี้น่าจะเป็น art เก่าหมดเลยนะครับถ้าจะไม่ผิดประมาณนี้ครับเนาะทั้งหมดก็คิ8ดอ4ฮิว4นะครับมันให้มาอย่างเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้นะก็ถือว่าแบบมัน fix cost ของมันแล้วกันนะครับว่า deck มันเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ใช่ Accel มันก็ไม่มี front มาให้หรอกนะครับ อ่ะ มาที่เกรด1ครับ เกรด1จะมีเจ้านี่จริงๆต้องบอกก่อนอย่างนี้ในชุดนี้มันมี2ทางเลือกก็คือเล่นการ์ดที่ชื่อเหมือนกันเยอะๆแล้วเกิดเทคก็คือมีการ์ดอย่างนี้ใน soul 2ใบแล้วจะเกิดเทคอะไรประมาณนี้ซึ่งเอาจริงๆแม่งใช้ยากเพราะว่าหลายๆตัวในชุดอะที่อ่านดูแม่งเก่งนะเวลาการ์ดให้การ์ดที3ใบพร้อมกันเทคการ์ด3ใบพร้อมกันเนี่ยมันเท่ากับ deck ฮีโร่ตัว VR เลยนะแต่ว่า มันต้องมีการ์ดที่ชื่อเหมือนมัน3ใบใน soul แล้วมีตัวมันตัวเดียวคือกูโดนเผากูจบแน่นะครับก็เลยใส่เป็นตัวนี้อ่ะตัวนี้มีเทคเมื่อเอามาการ์ดเนี่ยสามารถเอามันเข้า soul ได้ก็คือเติม soul ให้เราได้นะครับ เมื่อถูกขออภัยไม่ได้ถูกการ์ดเมื่อถูก retire counter blast 1เข้า soul ได้ แล้วก็ มีเทคหนึ่งจากใน soul ครับเวลามันถูก soul charge หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยู่ใน soul อยู่แล้วครับเมื่อ retire rear guard ของคู่แข่งด้วยความสามารถของการ์ดเรานะครับสามารถบายมันแล้วก็จั่วหนึ่งได้นะครับก็ใช้ในกรณีไหนก็ได้นั่นแหละนะครับต่อมา Yellow Bolt ครับ Yellow Bolt เป็นตัวชาร์จจริงๆถ้าเป็นของที่ผสมมา Yellow Bolt เก่งมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัว soul charge นะครับ Yellow Bolt เองมีความสามารถก็คือถ้า เมื่อ unit โจมตีนะครับถ้ามีเกรด2หรือสูงกว่า soul charge 1 unit นี้บวก 5,000 นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีเกรด2หรือสูงกว่า อ๋อเมื่อมันตีเกรด2หรือสูงกว่าแล้วก็มีเทคหนึ่งนะครับเมื่อถูก ride ทับ soul charge 2นะครับถ้าชาร์จ trigger unit 1ใบหรือมากกว่าได้จั่ว1ก็มันอย่างน้อยมันได้คืนอย่างไรเป็น trigger ก็ยังได้คืนแล้วก็ดอ PG ไอ้แล้วก็ PG เกรด1ครับแค่นี้เลย เราใส่โง่ๆเลยครับเกรด1เราใส่ตามนี้เลยนะครับซึ่งถ้าใครมีในส่วนของดอ PG อยู่แล้วไม่เปลี่ยนตัวเกรด0แนะนำก็เป็นตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างยืนดีนะแต่พลังมันน้อยไปนิดนึงพลังมัน 7,000 นะครับแต่มันปั๊มพลังได้ค่อนข้างดีเลยมันบอกว่าถ้ามีตัวมันเองอะครับอยู่ใน soul 2ใบนะครับหรือมากกว่า unit นี้จะบวกหมื่นก็กลายเป็น 17,000 เลยนะมัน con 17,000ค่อนข้างจะดีพอสมควรแต่ว่านั่นแหละหลักๆก็คือว่า ตัว deck มันจะเป็นไปในสไตล์นี้มากกว่าคืออย่างที่บอกคืออย่างตัวเมื่อกี้คือแบบ มันต้องมีอะไรใน soul 2ใบ3ใบอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างทำยากนะมันไม่ได้ทำง่ายเลย มาต่อมาครับเป็นในส่วนของหน้ากล่องที่เขาให้มา Emblem Master Emblem Master ครับมีเทคที่เอาถ้ามี soul 7ใบขึ้นไปบวกพลังอันนี้ก็เตะเทคค่อนข้างดีเลยแล้วมีเทคหนึ่งเอา auto ในช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนามเขา1ครับค้นหาการ์ดจากกองการ์ดคุณ และ drop soul จากกองหรือจาก drop ก็ได้ครับ3ใบที่มีชื่อเหมือนกัน เหมือนกับ unit ของคุณ1ใบก็คือต้องมี unit ในสนามอยู่แล้วนะครับ1ใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ soul ครับค้นหาถ้าค้นหาจากกองให้สับ deck ด้วยก็คือ เก็บยังไงก็ได้อย่าลง dam ลง dam กับเข้า soul ลง dam กับอยู่ใน soul อยู่ใน soul อยู่แล้วไม่เป็นไรถ้าลง dam คือจบนะครับ นะโอเคแล้วก็จะมีตัวต่อมาตัวนี้นะครับตัวนี้มีความสามารถก็คือ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ในขณะที่ถูก boost เนี่ยพลังมันจะบวก 6,000 นะครับจนจบการต่อสู้ถ้าใน soul มันมีตัวเองอีก2ใบนะฮะ counter blast 1เลือก retire rear guard คู่แข่งเลือก rear guard คู่แข่งใบแล้วก็ retire มันทิ้งได้ด้วยก็เป็นตัว retire อ่ะก็ค่อนข้างจะดีนะเอาจริงๆและตัวต่อมาครับ เป็นตัวที่ใช้กับการ intercept แล้วก็เอามากันได้นะพอเอามาเซฟนะครับก็คือมันถูก retire จากช่อง guardian เมื่อไหร่เวลามันการ์ดเซฟถูก retire จากช่อง guardian สามารถเอามันเข้าสู่ soul ได้แล้วมี text จากใน soul ครับใบตัวมันเองเลือก unit ของเรา1ใบบวก 10,000นะครับมาปั๊มให้ van ก็ได้ทั้งหมด12ใบเมื่อกี้12 12เป็น24ครับ deck นี้เดี๋ยวมันจะหนักไปทางเกรด3นิดนึงนะ มาที่เกรด3ครับ เกรด3ของเรานะครับ จะมีตัวนี้2ใบจริงๆใส่3หรือใส่2ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับเจ้าตัวนี้มันบอกว่า ในช่อง rear guard หรือ guardian ครับถ้าเรามี soul 10ใบหรือมากกว่าอยู่นี้บวกพลังโจมตีบวก10,000 shield บวก10,000อารมณ์คล้ายๆจริงๆอารมณ์คล้ายๆเอามาใช้เหมือนชิรายุกินั่นแหละแล้วมีเทคหนึ่ง auto ในช่อง rear guard ครับเมื่อโจมตีนะครับถ้าใน soul เรามี10ใบหรือมากกว่า นำ rear guard ใบอื่นของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul จั่ว2นะครับ ก็เอาอะไรที่ไม่จำเป็นเข้า soul ไปก็ได้หรือว่าแบบอะไรที่อยู่ในนี้อยู่แล้วเข้า soul ไปมันเต็มก็ได้จั่ว2แล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะครับเป็นเหมือนอัศวินตัวนี้ ไอตัวนี้มี text auto ในช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนาม counter blast 1ครับนำการ์ด1ใบจาก damage zone ของคุณ เข้าสู่ soul อันนี้จะเป็นตัวเดียวที่ทำให้การ์ดใน damage มันเข้า soul ได้ แล้วก็ นำการ์ดเกรด2หรือสูงกว่าจาก soul คุณ1ใบขึ้นมือ อันนี้ก็ไว้หาตัวเล่น แล้วก็นำการ์ดไปบนสุดของเรานะครับ ยิง dam นะครับใน damage zone เราในสภาพหน้าความหน้ามันไม่ยิง dam ให้เอาเข้า damage เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีผลในการใช้ dam สุดท้ายครับกับ บูฟลาสนะครับ ตัวนี้ปุ๊บ VR ของเรา VR ตัวนี้มันจะมีเทคค่อนข้างจะงงๆนะ อยากให้ค่อยๆฟัง มี text active ในช่อง Vanguard once per turn นะครับ ดูการ์ดทั้งหมดจากกองการ์ดเราก็คือเปิดมาเลยนะครับ แล้วก็ ค้นหาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกัน 3 ใบ ก็คือถ้าเราใส่สีก๊อปปี้3ใบก็จะออกมาง่ายๆเลยแหละ ชื่อเหมือนกัน 3 ใบแสดงการ์ดเหล่านั้นนะครับ ถ้ามีการ์ดที่ชื่อเหมือนกัน กับการ์ดเหล่านั้นอยู่ใน soul เราอยู่แล้วเนี่ยให้นำ1ใบขึ้นมือที่เหลือให้เอาเข้า soul ทั้งหมดและสลับกองการ์ด ก็คือเอาง่ายๆ มันจะเล่นให้การ์ดมันครบ 3 ได้ง่ายนั่นแหละ แล้วมีอีกเทคหนึ่งครับ ในช่อง Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าใน soul คุณมีการ์ดเกรด 3 เป็นจำนวน 2 ใบ ถ้าใน soul เรานะมีการ์ดเกรด 3 เป็นจำนวน 2 ใบ หรือมากกว่า คุณเลือก rear guard ของตัวเองของคู่แข่ง 1 ใบ retire มันทิ้งนะครับ unit นี้จะบวกพลังบวกคิ ของ unit นั้นจนจบ turn นะก็ ยิงเขาทิ้งแล้วก็บวกให้ตัวเอง ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าจะเปิดหาอะไร3ใบ4ใบขนาดนี้นะครับ อาจจะต้องดึงตัวมันเองเข้า หรืออาจจะต้องอาศัยว่าพวกนี้มันไหลเข้าไปใน soul เอง มันไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากดึงเกรด3เข้าสู่ soul เท่าไหร่นะครับ โอเค ประมาณนี้อ่ะมาดูของทั่วๆไปที่ใส่ใน deck กันนะครับ เหมือนเดิมก็จะเป็นในส่วนของ accessory ของ deck แค่เรียกอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะเมื่อก่อนเล่นภาค G มันก็ไม่เยอะขนาดนี้ ทุกวันนี้มันเยอะกว่า G อีกนะครับ Quick Shield ครับ หนึ่งใบนะครับ ก็หาได้ในชุดแบงดีมหรือชุด TD Genesis นะครับ แล้วก็ Imaginary Gift ครับ 1 กับ 2 คือเข้าใจแหละว่า 1 อาจจะไม่ได้ใช้เยอะสำหรับ ของ Protect หรอก แต่ก็ให้อยากให้ใส่ไว้อย่างละ8 8จบๆไปนะครับ เข้าใจง่ายดี ก็อันนี้ใส่เยอะได้ แต่อันที่ 1 อาจจะใส่สัก4ก็ได้สำหรับคนไม่มีนะครับนะโอเค ประมาณนี้ อ่ะ ในกรณีเนี้ย ต้องบอกก่อนว่า Protect เป็น clan ที่ทำยากเพราะว่า 1 กับ 2 ลูกเล่นไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันอาจจะไม่เหมือน clan อื่นๆนะ อาจจะแบบพูดเยอะนิดนึง มาที่ตัวเริ่มก่อนมาวิธีการเล่นของเจ้า deck นี้นะครับ หลักๆเนี่ยตัวที่น่า ride สุดก็มันไม่พ้น Yellow Bolt หรอกครับนะ Yellow Bolt เริ่มก่อนเริ่มหลังก็ได้ครับ ride เป็น Yellow Bolt แต่ถ้ามันไม่ใช่ Yellow Bolt จริงเอาอันนี้เข้า soul ไปก็ได้นะเผื่อมีการ retire เจ้าเนี้ยก็บายตัวเองได้ จะได้หาเรื่องทำจั่วได้ นะครับ ทีนี้พอขึ้นเกรด2เนี่ยจะบอกว่าเป็น emblem เลยไหมพี่ ง่ายดีนะครับ คือก็ง่ายจริง แต่ว่าอย่าลืมว่า Text Emblem Master อ่ะมันสามารถกด พลัง มันสามารถกดเก็บของได้นะครับ เราเลยรู้สึกว่า เฉยๆกับการที่มี Emblem Master อยู่นะครับ อาจจะเป็นVariant ซักอาร์มก็ได้นะครับ ride ปุ๊บ พอ ride ทับมันจะ soul charge 2อ่ะสมมติโชคดีครับ เอ้ย เอาเป็นใบอื่นดีกว่า สมมุติโชคดีเป็นนี่หนึ่งปุ๊บ แล้วก็เป็นการ์ดเกรด3หนึ่งใบเข้าสู่ soul ไป ปุ๊บ เพราะว่าตัวนี้มัน soul charge 2ถ้าเราไม่ soul charge ติด trigger ก็ไม่ได้จั่ว แต่ถ้า soul charge ติด trigger หนึ่งใบหรือมากกว่าก็จะได้จั่วนะสำหรับ skill ของ Yellow Bolt นะครับ เสร็จปุ๊บ เราสามารถขึ้นเกรด3ได้เลยขึ้นเกรด3ปุ๊บ ถ้าหยิบ gift 1ก็เป็น PG คิดง่ายๆแล้วกัน ถ้าหยิบ gift 2ก็อารมณ์เหมือน force นะครับ อารมณ์เหมือนforce 1บวกแต่มันบวกแค่5,000แล้วก็ได้ shield เพิ่มแค่นั้นเอง คือจะหยิบอะไรก็แล้วแต่ แต่ในกรณีวันนี้คือถ้ามันหยิบ PG มันก็คือโอเคมี PG บนมือ อันนั้นอยากให้เข้าใจตรงนั้นนะ แต่หลังจากนี้ที่เป็น clan protect อะเราอาจจะเป็นกรณีที่อาจจะใช้ gift 2เรื่อยๆก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้อะไรจริงๆ ขอหยิบเป็น gift 2เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน โอเค วิธีการเลือก gift อะ ให้ดูเป็นเคส by เคสไป ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น clan ที่กดดันหนักๆ มีคีแรงๆ อย่างไดแมนอย่างเงี้ย ที่แบบตีพลังเยอะๆอย่างเงี้ย การเลือก protect 1อาจจะเป็นทางรอดที่ดีกว่า แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราต้องการการที่แบบ intercept ได้หรือเรารู้สึกว่ายังเอา deck นั้นอยู่ ให้ใช้เป็น gift 2เป็นตัวเลือกดีกว่า เพราะจริงๆ การเลือก gift มันมีผลต่อการเล่นในระดับหนึ่ง แต่คนหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบเลือก protect 2เพราะว่า เอาไปทำไมอะ protect 2ไม่ค่อยจำเป็นเลยอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ประมาณนี้เสร็จปุ๊บ วิธีการเล่นของเจ้า deck เนี้ย หลักๆ เนี่ย พอเราลงเป็นเจ้านี้ได้นะครับ แล้วให้เราใช้ skill บนก่อนเลยคือคว่ำหนึ่ง แล้วก็หาการ์ดที่ชื่อเหมือนกัน แล้วก็จับยัดแม่งเข้า soul ไปเลยนะครับ ที่ไม่ค่อยอยากให้หาเลยคือ 1 คือ Emblem Master แล้วก็ 2 คือตัวมันเอง เพราะว่าเราจะไม่ปั๊ม gift ไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามันเป็นตัวมันเอง นะให้หาตัวอื่นดีกว่าครับ อย่างอ่ะเอาตัวนี้ก็ได้ปุ๊บตัวนี้อ่ะเรา ride เป็นรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เปิด counter blast หนึ่งเปิดมาครับ เราเลือกการ์ดหนึ่งใบ เราเลือกตัวนี้เราแสดงอีก3ใบที่เหลือ ใน soul เรามี1ใบ ให้เอา1ใบขึ้นมือ แล้วเอาที่เหลือยัดเข้าไปหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ละ แล้วเสร็จปุ๊บไอใบนี้เดี๋ยวจะ call หรือไม่อะไรก็ว่ากันนะครับ ทีนี้เราอาจจะหาเรื่อง soul charge แต่จริงๆตัว deck เนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันทำการ soul charge จากการ เก็บของเข้า soul มันไม่ได้ soul charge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  อะไรขนาดนั้นนะครับ มันเลยจะทำให้แบบ ลำบากนิดนึงนะครับ กับ unit ของคุณและทีนี้อ่ะอาจจะเป็นลงในส่วนของ Yellow Bolt เพิ่มอ่ะเป็นลงเป็น Yellow Bolt ถามว่าทำไมถึงเอา Yellow Bolt ไปลงหรือจะลงเจ้านี่เพิ่มก็ได้นะครับให้เอาไข่ก็ได้2ระหว่าง2ใบเนี้ยสักใบหนึ่งแต่ถ้าจะเวอร์ก็เอาเจ้าใบนี้ลงก็ได้พอลงใบนี้ปุ๊บให้ลง Emblem Master ครับ Emblem Master เอามาลงที่ช่องนี้ก็ได้หรือว่าช่องนี้ก็ได้แล้วแต่เพราะว่า Emblem Master มันอยู่ในช่อง rear ถ้า soul เกิน7มันจะนี่อยู่แล้ว กดพลังของ Emblem Master ครับลงมาปุ๊บ counter blast 1ค้นหาการ์ดไม่เกิน3ใบจากกองจาก drop นะครับรวมๆกันก็คือหาตัวแม่งออกมาให้หมดนะครับอ่ะ ปุ๊บ พอเราหาตัวมันออกมาให้หมดเสร็จปุ๊บ นะครับก็เอามันเข้า soul ไว้หมดเลยทั้งปึกเลย นะปุ๊บเข้า soul ไป นะแค่นี้เองนะครับแล้วก็อันนี้จะต่อ boost นี่ก็ได้แล้วก็ลงการ์ดเจ้านี่ไปนะครับเจ้าเนี่ยมันบอกว่าถ้ามันมีตัวเองอีก2ถ้าถูก boost มีตัวเอง2ใบ ปุ๊บ counter blast 1 retire rear guard คู่แข่ง1ใบนะครับเมื่อโจมตี vanguard ในขณะที่ถูก boost อาจจะหาตัว boost ให้มันสัก1ตัวเป็นใครอะ Yellow Bolt แหละอะ จริงๆ Yellow Bolt เกินต้น turn มาก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะ ถ้าคุณ unit เกรด2หรือสูงกว่า soul charge 1 unit นี้บวก 5,000 เมื่อโจมตี unit เกรด2หรือสูงกว่าก็ มันต้องเอามาตีอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับช่วงปลายเกมจริงๆจะบอกว่าดูด Yellow Bolt เข้าไปถ้าไม่มีอะไรดูดก็ได้เช่นกันแต่ว่าเมื่อกี้เราจะทำให้ดูเพราะว่าเราจะใช้เทคของเจ้านี่นะครับอ่ะเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ van ตีเลยก็ได้พอ van ตีเนี่ย มันบอกว่า ถ้าใน soul เรามีเกรด3 2ใบมีถึงปะวะ สมมุติละกันสมมุติว่าเรามีใน soul เป็นเกรด3อีก1ใบเป็นเจ้านี้ไปปุ๊บ ถ้าใน soul เรามีเกรด3 2ใบปุ๊บอ่ะนี่2ใบนะอันนี้ขอสมมุตินะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะไม่ถึงแต่จริงๆ turn แรกอ่ะมันใช้ไม่ได้หรอก turn แรกเอามาแค่เก็บของแค่นั้นอาจจะง่ายกว่านะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บ เป็นจำนวน2ใบหรือมากกว่านะครับคุณเลือก rear guard ของตัวเองหรือของคู่แข่ง1ใบ retire มันทิ้งมันจะได้พลังมาเราก็ไปเลือกถ้าเขาฝั่งข้ามเขามี rear แล้วก็เลือก rear เขายิงทิ้งแล้วก็ดูดพลังกับไอ้นี่เข้ามาสมมุติฝั่งข้ามเป็นแคนฟอร์สเรายิงเกรด3เขาทิ้งในช่อง rear มันก็จะได้พลังมาอีก 13,000 แล้วก็บวกอีก1คินะครับเพราะว่าบวกได้พลังทั้งคิ หรือถ้าเขามีเกรด2นะครับก็ได้มา10,000อะไรเงี้ยก็คือตาม base พลังเขาหลักๆมันก็จะตีคิดว่าถ้าเขาสัก10,000อย่างเงี้ยยืนมือสัก10,000มันก็จะตีไป2-2 หรือ 25 อะไรประมาณนี้นะครับ2 cri นะก็คือเป็นตีออก2 cri ได้เลย แค่ขอมีเกรด3ใน soul 2ใบนะครับ แต่ก็จริงๆอ่ะตอนที่มันกดเทคนี้เสร็จปุ๊บอ่ะนะครับมันเป็น text เมื่ออยู่ในโจมตีพอบิดปุ๊บโจมตีไอตัวเนี้ยมันจะเห็นเทคแล้วมันจะเห็นเทคเพราะว่ามันบอกว่าเมื่อ retire rear guard ของฝั่งตรงข้ามนะครับด้วยความสามารถของการ์ดคุณ bind การ์ดใบนี้จากใน soul ก็คือเราถอดมา3ใบ แล้วเราบายทิ้งแม่งหมดเลยปุ๊บ ก็ได้จั่ว3อ่ะแล้วก็จริงๆอ่ะต้องนับ soul ดีๆนะอาจจะต้องถึงขั้นว่าเอา Emblem Master ตีไปก่อนเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพลังมันจะลดนะครับเดี๋ยวมันจะพลังไม่พอแล้วค่อยเอาเนี่ยตีแล้วก็ soul blast 3แต่ตอนนี้ใน soul เรามีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7เกิน7ปุ๊บมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตรงนี้เท่าไหร่นะครับก็ อาจจะเอาไว้ทีหลังอ่ะปุ๊บตีไป 22,000 ถึง 25,000 โดยประมาณนะครับแล้วแต่ตัวที่มันกินเข้าไปแล้วกันนะก็จะตีไปเสร็จปุ๊บได้ trig อะไรก็โยนให้ข้างแล้วก็ตรงนี้ได้จั่ว3จั่วไปก่อนเลยแล้วค่อยเช็ค trig นะครับนะเมื่อกี้ไปโฟกัสโอเคจั่วไปก่อนเลยค่อยเช็ค trig แล้วก็เอามาข้างนี้ Emblem ตีเป็น14นะครับตีเป็น14บวก8 22เจ้านี่ ตีรวมกับ boost ของ Yellow Bolt ตัวนี้ดิน9เป็น17 17อันนี้เป็น22 22บวก 6,000 นะครับ22บวก 6,000 เป็น28 28มีตัวมันเองใน2 2ใบสามารถ counter blast 1 retire ฝั่งตรงข้ามทิ้งได้นะครับประมาณนี้ แล้วก็จบ turn นี้ครับ ไม่มีอะไรมากหลักๆ turn แรกๆจะได้มือแต่ว่าอย่างที่บอกคือ turn แรกๆจริงอ่ะ ถ้ามันไม่ได้โชคดีมีเกรด3เข้า soul 2ใบมันทำแทบไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ อาจจะต้องไปหวังพึ่งอย่างอื่นแทนหรือว่าไปกดเทคมันแล้วดึงเกรด3เข้า soul ไปแทนแต่จริงๆดึงเกรด3เข้า soul ไปบางทีก็ดูไม่คุ้มนะครับแต่ดึงจริงก็ดึงไอตัวที่เราเข้าไปเมื่อกี้นั่นแหละแต่ถ้าสมมติว่ามันเข้า soul ได้จริงๆหรือเข้า soul ไม่ได้จริงๆเรามีตัวเนี้ยแล้วเราตัวเนี้ยมันเข้า soul ได้หมดอ่ะเราสามารถใช้เทคเจ้าตัวเนี้ยนะครับยิงก็ได้ยิงแล้วก็ใช้เทคท่าจั่วก็ได้เช่นกันนะครับโอเคทีนี้ ใน turn ต่อๆมาเนี่ย ไอ้พวกไอ้จริงๆตัวเนี้ยมันจะถูกยิงร่วงก็มันก็ถูกยิงร่วงแหละนะพอมันถูกยิงร่วงเสร็จปุ๊บอะมันก็จะแทบจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า มัน เขาเรียกว่าไงอะ มันไม่มีตัวขุดที่จะมาขุดขึ้นมือแบบขึ้นมือมาใช้ได้เลยอะมันเป็นแบบ deck มันข้อเสียของมันหลักๆคือมันเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณคน last shot นะครับแล้วก็ last หลักๆมันก็จะเก่งที่ van คนเดียวนะครับ อ่ะ ในการป้องกัน turn ต่อไปสมมติมันตายไปแล้วกันพอตายไปเสร็จปุ๊บอ่ะว่าไป Emblem ตายไป turn หน้าเราก็ ride ใหม่ถ้าเราใช้ protect 1ก็หยิบขึ้นมือถ้าเราใช้ protect 2ก็เลือกเอาว่า เราจะถมพลังหรือเราจะกระจายพลังนะครับถ้ากระจายพลังก็ไว้ซ้ายขวาถ้าเราถมพลังก็ลงไว้ van ก็ได้เช่นกันนะครับเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราอาจจะเอามาเป็นในแง่เราสามารถเล่นจริงๆ สามารถได้เล่นตั้งแต่รอบแรกก็ได้ คือในแง่ intercept ก็คือมีตัวอย่างนี้ ถ้าตัวอย่างนี้ขึ้นน่ะ คือตัวนี้เราไม่อยากให้ดูดตัวนี้เข้า soul เพราะว่ามันสามารถเอามา intercept ได้ แล้วถ้าเราเล่น combo กับ gift 2มันก็ค่อนข้างจะไม่ได้แย่นะ พอเราเอาลงอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะถ้าใน soul เรามี 3 2ใบเหมือนเดิมเราก็เลือก retire เขาใบหนึ่งนะครับ พอ retire เขาใบหนึ่งเสร็จปุ๊บ มันก็ได้กินพลังกินคิเข้ามา ก็เหมือนเดิมก็เอา van ตีไป มีคิเหมือนเดิมพวกนี้ตีไป แล้วก็พอเข้า turn ในกรณีขารับอ่ะ มันจะทำขารับได้นิดหน่อย กรณีขารับอย่างเงี้ย มันจะมีเจ้าตัวเนี้ยเข้าพอมันเอามา intercept อะครับ มันจะเข้าสู่ soul ได้ปุ๊บ ก็เวลาเซฟอยู่บนของ guardian อันเนี้ย อันนี้ shield มันจะ5,000พอมันเข้าไป guardian มันจะเป็น10,000ด้วย เพราะว่าเจ้าเนี้ยมันให้นะครับ ก็เนี้ย shield มันก็จะได้20,000เลย โดยประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็สมมุติถ้าเรามี soul ถึง10นะ ถ้าเรามี soul ถึง10เราก็สามารถใช้เจ้าเนี่ยปาลงไปการ์ดได้ เจ้านี้ก็ให้ shield อีก10,000เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ปาการ์ดได้ประมาณนี้ พอไอ้พวกไอ้ตัวเนี้ยไอ้สองตัวเนี้ยสมมติเราไปการ์ดหมดแล้ว turn หน้ามันเข้าสู่ soul ไปอย่างเงี้ยหมด จริงๆอ่ะมันจะโดนยิงก็ช่างมันนะ เพราะว่ามันหน้าที่ของมันคือรับตีนแทนเจ้านายนะครับแล้วตำแหน่งอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเข้า turn หน้าเรา เข้า turn หน้าเรานะครับ ประมาณนี้ เราก็หาตัวลงไปโจมตี คือ deck มันจะไม่ค่อยมีท่าใหญ่อะจะเป็น emblem ก็ได้ครับ แล้วไม่ต้องกดเทคนะ ก็ <coughs> กดให้มันมี soul แค่ถึง10เกิน7ถึง10อะไรอย่างเงี้ยก็พอละ ไม่จำเป็นต้องกดเยอะนะครับ คือเอาง่ายๆ หลักๆ deck มันอะรีดทุกอย่างให้เหลือแต่ trigger นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็กดแล้วใช้เทคเหมือนเดิมมี3 2ใบ retire เขาพอ retire เขาเสร็จปุ๊บ ก็ตีนะครับ ตีไปโง่ๆอย่างเงี้ยแต่ก่อนแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้พลังมันสูงๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถ soul blast เจ้านี่ออกได้นะครับไม่ได้ soul ดิ bind การ์ดพวกนี้ออก สมมุติเรามี3ใบใน soul เงี้ย เรา bind ไป3ใบได้ พอ bind แต่ปุ๊บไอเนี้ยมันบวกหมื่นตาม อย่างที่บอกถ้าเราไปกินเกรด2ที่มีพลังหมื่น มันก็จะอยู่ที่ประมาณ22,000ถ้าไปกินเกรด3ก็จะอยู่ที่ประมาณ25,000ประมาณเนี้ยของฝั่งตรงข้ามมี2คีแล้วก็ soul blast บวกอีกใบละหมื่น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 นะครับแล้วก็ตีไปแค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับลูกเล่นตัว deck มันคือ อยากให้เข้าใจก่อนว่า deck แนวเนี้ยสไตล์เนี้ยมันส่งเสริมตัว van เก่ง มันไม่ได้แบบเก่งแบบอ๋อ deck โอ้โหทำไมตีพลังไม่ค่อยสูงเลยอะไรอย่างงี้ คือมันส่งเสริมให้ van เก่งนะครับ แล้วก็เอาจริงๆ ถ้ายิ่งใช้ protect 1อ่ะพลังตีก็ยิ่งต่ำลงไปนะ อันนี้คือเราปั่นจนมันค่อนข้างสูงแล้วจนแบบไอ้เงี้ย Emblem Master อ่ะถ้ามันมี soul 7มันจะบวก5,000อ่ะแล้วบวกข้างล่างไปอ่ะมันตี19,000แล้วนะแล้วนี่ตีเป็น27 27ถ้าเป็น gift 1ก็คือค่อนข้างพลังจะต่ำแต่ gift 1แลกมากับพลังป้องกันที่สูงแทนนะครับ ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่างเช่นเคยครับ ชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือน 35 บาทนะครับ สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจ VFT By Channel ชอบคลิปของเรามีช่อง Special Thanks ครับ สามารถ donate กันได้วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ